ครับหลังจากหลายคลิปที่ผ่านมานะครับที่เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับ รูปแบบวิธีการในการคำนวณเพื่อเสถียรภาพ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราก็คุ้นเคยครับกับการใช้วิธีที่เรียกว่า effective length method นะครับแล้วก็รวมไปจนถึงวิธีการที่มีตัวแปร factor B1 B2 ที่เราเรียกว่า first order analysis ที่เป็น amplify นะครับแล้วก็มีการยกเลิกตารางที่แนะนำค่า K factor แล้วก็ alignment chart ใน appendix ทุกอย่างเนี่ยมันถูกตัดออกไปหมดแล้วนะครับ ข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันมาตรฐานปัจจุบันคือตาม AISC ปี 2016 หรือว่าในวสท 011038 ปี 2022 นะครับ ก็ได้มีการระบุไว้ครับว่าบทหลักเนี่ยจะเป็นวิธี direct analysis method ในกรอบสีเขียว สาเหตุที่กล่าวถึงไปแล้วนะครับ ก็คือหลักๆเนี่ย สมมติฐานอันหนึ่งที่มันแทบเป็นไปได้ยากมาก ๆ ก็คือ all column buckle simultaneously แล้วก็ เราพูดคุยกันต่อว่าแล้วยังไงต่อ ซึ่งเราก็ต้องมาเข้าใจที่มาที่ไปนะครับในเหตุและก็ผลว่าเออทำไมวิธีการเดิมที่มันพิจารณา Euler buckling stress พิจารณาว่ามันเกิดการวิบัติแบบฉับพลันภายหลังจากการที่ axial load เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ critical load ที่เรียกว่าพฤติกรรม bifurcation มันไม่ได้เป็นพฤติกรรมจริง ๆ นะครับ ข้อสรุปในหลายคลิปที่ผ่านมาเราได้ว่า ระดับของแรงที่กระทำมันมีผลต่อ displacement ทางขวางที่เกิดขึ้น displacement ทางขวางที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น displacement ในทิศทางเดียวกับการเกิด buckling นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ข้อสรุปที่ปรากฏอยู่นะหน้าสไลด์อันนี้นะครับ มันพอจะสรุปได้ว่า displacement ที่เกิดขึ้นจากผลของแรง P เนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับของแรง P เทียบสัดส่วน กับ Euler buckling stress แล้วก็เอาไปคูณกับ initial displacement initial deformation ซึ่งปกติแล้วมักจะเป็น เกณฑ์การกำหนดความคลาดเคลื่อนของความตรง ในการผลิตชิ้นส่วน และเราก็ได้ข้อสรุปมาว่าด้วยเกณฑ์ดังกล่าวนี้เนี่ยเราพอจะประมาณการได้ว่าถ้าระดับของแรงมันอยู่ที่ระดับประมาณสัก 87%นะครับ 88%ของระดับ Euler buckling stress แล้วนะครับ มันจะทวีค่า displacement สูงขึ้นอย่างมหาศาล ดังนั้นก็เลยมีการลดทอนกำลังลง 12.3%เหลือ 0.877 คูณกับค่า Euler buckling stress เพื่อมาพิจารณาเป็น elastic buckling ที่เป็น critical load นะครับ critical stress ของ elastic buckling นั่นเอง อันนี้เราก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จาก equilibrium equation เราพอที่จะเห็นภาพแล้วครับว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนค่า initial moment initial moment คืออะไรก็คือค่าแรงที่เกิดขึ้นนะครับโมเมนต์ที่เกิดขึ้น เมื่อมี initial displacement ซึ่งก็คือแรงอัด P คูณกับ displacement ในตอนเริ่มต้น แล้วก็ไป multiply กับ amplification factor ซึ่งก็คือส่วนกลับของ 1 ลบ ค่าของระดับของแรงเทียบกับระดับของ Euler buckling stress นั่นเอง โดยที่ค่าแรงแล้วคูณกับ initial displacement เราเรียกมันว่า first order moment หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นระดับของ moment เมื่อโครงสร้างยังไม่ได้เสียรูปอันเนื่องมาจากแรงภายนอกที่มากระทำนะครับ แล้วมันก็จะมีการ multiply ขึ้นไปเพื่อพิจารณา second order effect หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อแรงภายนอกมากระทำแล้วทำให้โครงสร้างเกิดการเสียรูป และผลจากการเสียรูปของโครงสร้างส่งผลอย่างไรต่อเสถียรภาพของโครงสร้างโดยรวม ภาพที่ปรากฏนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นสไลด์ที่ได้มาจากงาน National เป็น North America Steel Construction Conference นะครับที่เรียกว่า NASCC ซึ่งเป็น Conference ของ AISC นะครับ ซึ่ง สไลด์อันนี้นะครับผู้บรรยายก็คือ Professor Ron Siemian นะครับท่านก็ได้เล่าให้ฟังในรายละเอียดนะครับถึงเหตุปัจจัยที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ทิศทางที่เราจะดำเนินการวิเคราะห์ในเชิงเสถียรภาพต่อในอนาคตนะครับ ท่านก็อธิบายไว้อย่างนี้ครับว่ารูปนี้เป็นรูปที่เป็นเส้นที่มันสะท้อน bifurcation จะเห็นไหมครับว่าแกนตั้งคือ load แกนนอนคือ deflection นะครับ bifurcation ก็คือเมื่อระดับของ load จนมีค่าเพิ่มถึงระดับ limit นะครับ มันก็จะเกิดการ buckle และ displacement เกิดขึ้นอย่างมหาศาล ในขณะที่ความเป็นจริงมันจะเป็นไปตามเส้นสีเขียวนะครับ ซึ่งได้มีการทดสอบให้ดูเป็น demonstration ตั้งแต่ประมาณ ราว 70 ปีที่แล้วได้แล้วนะครับ ที่ Lehigh University Pennsylvania โดยที่ผลการ demonstration เนี่ยแสดงให้เห็นว่าระดับของแรงที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้เกิด deflection หรือว่า displacement ในทิศทางการเกิด buckling ที่เพิ่มมากขึ้น displacement ที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ bending นะครับเพิ่มขึ้น bending ที่เพิ่มขึ้นก็ส่งผลต่อการเกิด yielding นะครับ yielding ก็คือการครากของ element หนึ่งใน section และก็ส่งผลทำให้ stiffness โดยรวมลดน้อยลง เมื่อ stiffness โดยรวมลดน้อยลงก็ส่งผลต่อเนื่องมาอีกครับทำให้ deflection มันเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย มันเป็นวงการวนลูปนะครับ มันเป็นเหตุปัจจัยที่เกิดเป็น cycle นะครับ อันนี้เป็น ส่วนที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นแล้ว ระหว่าง bifurcation theory แล้วก็ instability theory ที่อ้างอิงจาก direct analysis method ท่านจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าเพราะอะไรทำไม effective length method ถึงยกเลิก เพราะพฤติกรรมเส้นสีส้มมันไม่ได้สะท้อนพฤติกรรมจริง ในขณะที่เส้นสีเขียวๆมันสะท้อนพฤติกรรมจริงของโครงสร้าง ทีนี้ Professor Simeon ก็ได้อธิบายต่อนะครับว่าปัจจัยอะไรได้บ้างที่มันมีผลต่อเสถียรภาพของโครงสร้าง ซึ่งอ้างอิงมาจาก Birnstiel กับ Efland นะครับในปี 1980 ซึ่งก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าปัจจัยหลักๆมีอยู่ 3 ปัจจัย 1 คือเรื่อง geometric effect 2 คือเรื่อง material effect แล้วก็ 3 ก็คือเรื่อง load effect นะครับในแง่ของ geometric effect เนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้าง สีเหลืองๆตัวล่างนะครับ 2 ตัวสะท้อน initial 2 อันเลยครับ ก็คือ initial out of straightness ซึ่งมาจาก manufacturing ก็คือการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ member มันไม่ตรงแดวและอีกอันนึงก็คือ initial out of plumbness นะครับของระบบ ซึ่งมันมาจากการประกอบติดตั้งที่หน้างานนะครับส่งผลต่อ geometric imperfection เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของ material effect มันมีหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยสำคัญมาก ๆ คือเรื่องของ residual stress นะครับ residual stress คืออะไรเป็นความเค้นคงค้างที่ค้างมาจากการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ในโรงงานอุตสาหกรรมนี้นอกจากเวลาเราผลิต member ออกมาแล้วมันจะไม่ตรงแดวแล้วนะครับ ในระหว่างการผลิตนะครับ เมื่อผลิตจากการรีดนะครับ กระบวนการรีดร้อนนะครับ เมื่อรีดผ่านลูกรีดครั้งสุดท้ายได้shape ตามที่ต้องการ มันก็เกิดการปล่อยให้เย็นตัวลงที่ cooling bed ระหว่างการเย็นตัวลง มันจะเกิดการเย็นตัวลงที่ไม่เท่ากันตลอด section ปลายปีกกับจุดระหว่าง flange กับเว็บมันจะเย็นตัวลงไม่เท่ากัน ส่งผลทำให้ในหน้าตัดเกิด normal residual stress เป็น stress หรือความเค้นที่ตั้งฉากกับหน้าตัดขึ้นนะครับ ที่ค้างมาในระหว่างการผลิต ซึ่งผู้ออกแบบช่วยไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องรับ member ชิ้นนี้ไป แต่จะต้องพิจารณาผลที่เกิดขึ้นของ residual stress และนำผลตัวนี้ไปพิจารณาต่อในขั้นตอนของการวิเคราะห์และออกแบบ ดังนั้นแล้วนะครับ Big Five หรือว่าปัจจัยหลักๆ 5 ปัจจัยที่ส่งผลและได้มีการนำมาพิจารณาในการวิเคราะห์ที่เรียกว่า direct analysis method มีอะไรบ้าง 1 ก็คือเรื่องของ deformation 2 คือเรื่องของ equilibrium ในสภาวะที่โครงสร้างมีการเสียรูปที่เรียกว่า deform shape ข้อ 3 คือเรื่องของ geometric imperfection ที่เป็นตั้งแต่เริ่มต้นยังไม่ได้ใส่แรงยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ มาจาก out of straightness คือมาจากโรงงานแล้วผลิตแล้วไม่ตรงเดาแล้วก็อีกอันนึงคือตั้งแล้วไม่ได้ดิ่ง อันสุดท้ายอันต่อมาคือมันเกิดการสูญเสีย stiffness อันเนื่องมาจาก residual stress ที่เรียกว่าการเกิด partial yielding และอันสุดท้ายคือปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะส่งผลต่อปัจจัยที่ทำให้โครงสร้างมันเกิดการเสียรูปเพิ่มเติมเกิด shear deformation เกิดอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวข้องตามไปด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดดังกล่าวนี้ ได้ถูกนำมารวมไว้ในการวิเคราะห์ที่เรียกว่า direct analysis method สำหรับการวิเคราะห์นะครับที่เรียกว่า direct analysis method นั้นนะครับ ก็จะเป็นนะครับวิธีการที่ เป็นเรียกว่าวิธีการหลัก ในอนาคตต่อไปนะครับ ในส่วนของ K factor จะค่อยๆถูกลดบทบาทลงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่ความคุ้นเคยของวิศวกรลดน้อยลงวิธีนี้ก็จะถูกตัดออก ซึ่ง ด้วยเหตุดังกล่าววิศวกรก็ควรจะต้องเตรียมตัวทำความเข้าใจกับวิธีการ direct analysis method ให้มากยิ่งขึ้น ในหลักการนะครับ การวิเคราะห์ direct analysis method เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่เรียกว่าวิธี approximate method ซึ่งเป็นวิธีที่ต้องการนะครับขยายค่า first order analysis first order คืออะไร ก็คือการวิเคราะห์โครงสร้าง based on undeformed condition แล้วก็หาค่า B1 B2 factor ออกมา เอามาเป็นตัวคูณนะครับ ซึ่งวิธีนี้ถามว่าได้ใช้กันไหม มี โค้ดระบุไว้ว่าพอใช้ได้ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ deformation อาจจะเยอะมากไม่ได้ ถึงจะใช้วิธีการนี้ได้เป็นต้นนะครับ โดยในการวิเคราะห์ effective length method อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไงกับ direct analysis method ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เราจะต้องไป equate ในสมการใน chapter ที่เป็น combine axial นะครับ combine load นะครับ combine axial bending นะครับ สมการนี้สะท้อน load แล้วก็ load ที่เป็น axial load และก็ bending moment นะครับ โดยที่ค่าแรง P มีค่ามากกว่า 20% ของ nominal P นะครับ ซึ่งถ้าเกิดค่าแรง P เยอะนะครับ เราเรียกมันว่ามันเป็น axial dominant behavior นะครับ ปัจจัยจาก bending moment อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นแล้วการ พิจารณาสมการก็จะเป็น interaction นะครับ ระหว่างแรงที่เกิดขึ้นต่อกำลังรับแรง บวกด้วย8ส่วน9ของโมเมนต์ที่เกิดขึ้นต่อกำลังรับโมเมนต์ จะเห็นอะไร ตรงด้านบนนี้ใช่ไหมครับว่า effective length method ก็พิจารณา second order elastic analysis แปลว่าอะไร แปลว่าพิจารณาสภาวะของระดับแรงที่ทั้งแรงอัดและ bending moment ที่เกิดขึ้นกับ deform condition นะครับ ในขณะที่ axial strength จะพิจารณาค่า K เข้าไปด้วย เห็นไหมครับว่าวิธีการนี้เราใช้กันมาปกติอยู่แล้ว ย้ำนะครับ effective length method วิธีการเดิม second order analysis เรายังคิดอยู่นะครับ แต่แค่มีค่า K factor เข้ามาในการพิจารณา ประเด็นก็คือว่าค่า K factor เนี่ยมันเป็นค่าที่สับสนนะครับ ปัจจัยต่างๆเนี่ยมันแล้วก็ boundary ต่างๆ และ assumption ต่างๆ มันทำให้เรายากที่จะประมาณการค่า K ออกมาได้อย่าง accurate ได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นวิธีการใหม่ๆ ก็เลยมีการยกเลิกการเอาค่า factor K เข้ามาใช้นะครับ โดยสมมุติให้ค่า K พิจารณาว่าค่า K มีค่าเท่ากับ 1 และ Direct Analysis Method คือการพิจารณาค่า K สำหรับการวิเคราะห์ nominal axial ที่ K เท่ากับ 1 หรือ LC มีค่าเท่ากับ L ในขณะที่ P และ M ยังเป็น second order elastic analysis สิ่งที่แตกต่างคืออะไรครับ คือการพิจารณา direct analysis method ที่สำคัญที่สุดคืออันสุดท้าย มันจะพิจารณาผลของ stiffness reduction due to inelasticity หมายความว่าจะต้องมีตัวคูณตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ เพื่อลดทอนค่า stiffness การลดทอน stiffness ส่งผลให้ displacement ภายหลังจากการรับแรงมันเสียรูปเยอะขึ้น และเมื่อมันเสียรูปเยอะขึ้นก็ส่งผลทำให้ bending moment มันเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นตามไป กล่าวโดยสรุปนะครับ ถ้ามองเฉพาะในเรื่องของการวิเคราะห์กำลังรับแรง เราจะพบว่าทั้ง effective length method และ direct analysis method นั้น พิจารณาวิเคราะห์ระบบของโครงสร้างในสภาวะที่เรียกว่า second order effect หรือในสภาวะที่โครงสร้างทั้งระบบเกิดการเสียรูปนะครับ หรือพิจารณา equilibrium under deform condition นั่นเองนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ effective length method พิจารณาค่า K factor direct analysis method มองค่า K เท่ากับ 1 สิ่งที่แตกต่างกันอีกหนึ่งตัวคือ effective length method ไม่ลดทอน stiffness flexural stiffness ของโครงสร้างของส่วนที่เป็น stabilizing member ลง ในขณะที่ direct analysis method มีการลดทอน stiffness ลง ส่งผลทำให้ displacement ขยายค่าเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลทำให้ bending moment เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิธีการคำนวณวิธีใหม่ที่อาจจะต้องตอบว่ามันค่อนข้างยาวที่จะแล้วก็ยากแล้วก็ซับซ้อนที่จะเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลาย ๆ ท่านที่ยังคุ้นเคยกับการคำนวณด้วยวิธีเดิมอยู่นะครับ ก็ ทั้งหมด ประมาณสัก 4-5 ตอนก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ